ผมเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างมาหลายปีแล้วครับวันนี้เราได้รับงานก่อสร้างเป็นกุฏิ3หลังของวัดป่าทุ่งโพอยู่ที่อำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตร หลวงพ่อเป็นประธานอยู่ที่นี่ครับเป็นวัดป่าสายพระกรรมฐาน ตอนนี้เริ่มต้นจากกุฏิ3หลังการก่อสร้างก็เริ่มจากรากฐานเรียบร้อยแล้วตอนนี้โครงหลังคาขึ้นแล้ว ซึ่งผมใช้โครงหลังคาของ Modern Truss โครงหลังคาของ Modern Truss เนี่ยมันมีข้อดีอยู่หลายอย่างมันแตกต่างกับโครงหลังคารุ่นเก่าโครงหลังคาเหล็กรุ่นเก่ามันจะขึ้นสนิม แต่โครงหลังคาของ Modern Truss เนี่ยมันไม่ขึ้นสนิมประกอบการติดตั้งสะดวกรวดเร็วทันสมัยประหยัดวัสดุก่อสร้างอย่างเช่นเมื่อก่อนเนี่ยเราจะใช้โครงหลังคาเหล็กก็ต้องมีการตัดการเชื่อมแล้วทาสีกันสนิมซึ่งประหยัดเวลาตรงนี้ไปได้เลยเพราะว่าโครงหลังคา Modern Truss เนี่ยมันเป็นโครงหลังคารุ่นใหม่ประหยัดต้นทุนไปได้เยอะและทีมของ Modern Truss เนี่ยจะมีทีมมาติดตั้งโครงหลังคาให้ผมซึ่งผมไม่ต้องเสีย แรงงานตรงนี้อีก คือให้เบ็ดเสร็จอยู่ที่นี่เลยอยู่ที่ Modern Truss ที่เดียว Modern Truss เนี่ยเขาก็รับออกแบบโครงหลังคาให้ด้วยเราก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องนี้เราส่งแบบให้ Modern Truss แล้วก็ตัดโครงหลังคาออกมา ให้เราได้เลย แล้วเรื่องเมื่อก่อนเนี่ยถ้าเรื่องขึ้นโครงหลังคาเนี่ยผมต้องมีอาทิตย์หรือ2อาทิตย์ เดี๋ยวนี้เราเสร็จภายใน ไม่กี่วัน ซึ่งประหยัดแรงงานของเราไปด้วยหนึ่งประหยัดอะไรไปได้ ซึ่งว่า โครงหลังคาของ Modern Truss ตอบโจทย์ของผู้รับเหมาได้ดีที่สุดฝากผู้รับเหมา ผมแนะนำครับแนะนำของ Modern Truss สะดวกรวดเร็วประหยัดเวลาประหยัดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะครับ ผมแนะนำให้ ใช้ของ Modern Truss ครับ